กิจกรรมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม มนุษย์รู้จักการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมาไม่ต่ำกว่า 4,000 ปีแล้ว จีนเป็นชาติแรกที่นำเส้นใยไหมมาทอเป็นอาภรณ์เครื่องนุ่งห่ม และผูกขาดสินค้าไหมกว่าพันปี ความลับเรื่องไหมได้แพร่ไปถึงประเทศญี่ปุ่นในปีพุทธศักราช 738 และที่ฝรั่งเศส อิตาลี ประมาณปีพุทธศักราช 1818 ประเทศไทยมีหลักฐานการซื้อขายและใช้ผ้าไหมเรื่อยมาตั้งแต่ยุคสุโขทัย สันนิษฐานว่าการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในเมืองไทยได้รับความรู้มาจากจีน โดยส่วนราชการได้เข้ามาส่งเสริมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเมื่อพุทธศักราช 2444 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสถานีเลี้ยงไหมปลูกหม่อน ณ ตำบลทุ่งศาลาแดง กรุงเทพมหานคร และได้ยกแผนกไหมขึ้นเป็นกรมช่างไหม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2446 ได้มีการก่อตั้งสถานีเลี้ยงไหมปลูกหม่อนขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา และในปีพุทธศักราช 2447 ถึง 2448 ได้ตั้งสถานีเลี้ยงไหมปลูกหม่อนขึ้นอีกที่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ และร้อยเอ็ด จนถึงปีพุทธศักราช 2456 การส่งเสริมการเลี้ยงไหมจึงชะงักและล้มเลิกไป เพราะไหมเป็นโรคตายเป็นจำนวนมาก อีก 22 ปีต่อมาทางราชการได้กลับมาส่งเสริมการเลี้ยงไหมอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2478 โดยจัดตั้งโรงสาวไหมกลางขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นศูนย์กลางของเกษตรกรไหมในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 14 จังหวัด การส่งเสริมการเลี้ยงไหมได้หยุดชะงักอีกครั้ง เพราะขาดงบประมาณและเกิดสงครามเอเชียบุรพา โรงสาวไหมกลางจึงหยุดกิจการไป ส่งเสริมการเลี้ยงไหมได้ชะงักไปจนถึงปีพุทธศักราช 2484 รัฐบาลจึงได้หันมาส่งเสริมอีกครั้ง โดยจัดตั้งหมวดส่งเสริมการเลี้ยงไหมขึ้นที่ปากช่อง พุทธไทยสงฆ์ หนองคาย ขอนแก่น ร้อยเอ็ด และได้ยกฐานะขึ้นเป็นสถานีส่งเสริมการเลี้ยงไหมในปีพุทธศักราช 2495 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 เป็นต้นมา ได้มีการดำเนินการขยายสถานีส่งเสริมการเลี้ยงไหมขึ้นอีก2แห่ง คือสถานีส่งเสริมการเลี้ยงไหมที่จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดบุรีรัมย์ ในปีพุทธศักราช 2509 ได้ก่อตั้งศูนย์วิจัยและอบรมไหมนครราชสีมาขึ้น ตามแผนโคลัมโบเพื่อดำเนินงานค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และเป็นศูนย์กลางวิชาการเรื่องหม่อนไหม ในการปลูกหม่อนเพื่อเลี้ยงไหม ต้องเลือกหม่อนพันธุ์ดี และต้องปลูกให้ได้ปริมาณมากพอต่อการเลี้ยงไหม โดยพันธุ์หม่อนที่ได้รับการส่งเสริม คือหม่อนนครราชสีมา 60 หรือนม 60 ที่ให้ผลผลิตประมาณ 3,600 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ต้านทานต่อโรคราแป้ง และหม่อนบุรีรัมย์ 60 หรือบร60 ที่ให้ผลผลิตดีในสภาพที่มีน้ำ ให้ผลผลิตประมาณ 4,300 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ส่วนไหมที่นำมาเลี้ยงต้องเลือกพันธุ์ดี แข็งแรง โตเร็ว ทนทานต่อโรค ให้ผลผลิตสูง พันธุ์ไหมที่นิยมเลี้ยงมีอาทิ ไหมพันธุ์ไทยหรือไหมพันธุ์พื้นเมือง รังไหมมีสีเหลืองขนาดเล็ก ไหม1แผ่นหรือกล่อง ประมาณ 20,000 ฟอง กินใบหม่อน 200 กิโลกรัม ไหมลูกผสมระหว่างพันธุ์ไทยกับพันธุ์ต่างประเทศ จีนหรือญี่ปุ่น รังไหมมีสีเหลือง ไหม1แผ่นหรือกล่อง 20,000 ฟอง กินใบหม่อน 300 กิโลกรัม พันธุ์ที่ได้รับการส่งเสริมคือพันธุ์กสก2ให้ผลผลิตรังไหมโดยประมาณ 18-20 กิโลกรัมต่อแผ่น และพันธุ์ดอกบัว ให้ผลผลิตรังไหมโดยประมาณ 16-18 กิโลกรัมต่อแผ่น ไหมลูกผสมที่เกิดจากพันธุ์ต่างประเทศผสมกัน ระหว่างพันธุ์จีนกับพันธุ์ญี่ปุ่น รังไหมมีสีขาว ไหม1แผ่นหรือกล่อง 20,000 ฟอง กินใบหม่อน 450-500 กิโลกรัม ไหมในกลุ่มนี้ยังมีพันธุ์กสก1 กสก5 K1 K8 พันธุ์จุน5 พันธุ์ของบริษัทจิมทอมสัน ซึ่งมีผลผลิตโดยเฉลี่ยประมาณ 30 กิโลกรัมต่อแผ่น เกษตรกรที่จะเลี้ยงไหมต้องวางแผนการเลี้ยงไหมตั้งแต่เริ่มต้นการกำหนดว่าจะเลี้ยงปีละกี่รุ่น จำนวนไข่ไหมกี่แผ่นหรือกล่องต่อรุ่น วางแผนปลูกหม่อนให้พอเพียงสำหรับไหม โดยต้องใช้พื้นที่ปลูกหม่อน 0.75 ไร่ จึงจะพอเพียงเลี้ยงไหมพันธุ์ไทยลูกผสม ปีละ 5 รุ่น รุ่นละ 1 แผ่น การดูแลสวนหม่อน ตัดแต่งกิ่ง การใส่ปุ๋ยเพื่อปรับปรุงดิน ระยะเวลาเริ่มต้นเลี้ยงไหม ต้องสัมพันธ์กับสภาพดินฟ้าอากาศที่เหมาะสม รวมทั้งต้องรู้จักดัดแปลงวิธีเลี้ยงที่ทำให้ไหมโตเร็ว แข็งแรง ประหยัดแรงงาน ต้องสามารถควบคุมโรคและแมลงต่างๆ ที่ทำความเสียหายแก่หม่อนหรือไหมได้ เมื่อพบโรคหรือศัตรูของหม่อน ให้ตัดออกและทำลายด้วยการเผา แต่ถ้าใช้สารเคมีกำจัดต้องไม่นำใบหม่อนไปเลี้ยงไหม หลังจากฉีดสารเคมีไม่น้อยกว่า 20 วัน ส่วนการรับมือกับโรคระบาดของไหม ต้องเน้นความสะอาดของโรงเรือนและการฆ่าเชื้อ เพราะไหมมีวงจรชีวิตสั้นประมาณ 15-20 วันก็เก็บเกี่ยว และต้องระวังแมลงวันลาย มด จิ้งจก และตุ๊กแกไม่ให้เข้าไปในโรงเรือนไหมไปกินไหมด้วย